สวัสดีทุกคน
ใช่ใช่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
นี่เทอร์โบ อันนี้กอฟ กับความรู้เยอะ นี่เทอร์โบ โอ้ยห่วง วันนี้เราไปไหนกัน
ไปกินเนื้อ
เนื้อย่างเหรอ
ใช่
ไม่ได้ถ่ายรูปเว้ย มันจะโพสเลยนะ วันนี้ไปกินเนื้อย่าง ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า
คือชื่อร้านก็ยังไม่รู้กันเลย
นิคุโช
Niku Sho อยู่ Sukhumvit 11นะคะ
31ค่ะ
31ค่ะ ยังไม่ถึงเดี๋ยวถึงแล้วถ่ายให้ดูแล้วกันว่า มันเป็นยังไง อร่อยไหม ราคาเป็นยังไง เดี๋ยวรีวิวให้ฟัง นะคะ
ได้
ถึงร้านแล้ว ชื่อร้านว่า อะไรวะ เอ้ย Japanese ไม่ใช่ ชื่อร้านอะไรนะ Niku Sho กูกอ
เป็นราคาร้านใช่ไหม
อืม อ่ะแนะนำหน่อยสิคะ
อันนี้คือร้านนะร้านชื่ออะไรนะ
ตะกี้ฉันก็บอกไม่ถูกว่าร้านชื่อ
ร้านชื่ออะไรวะ
นิคุโช ได้เรื่องไหม
ไม่ได้เรียน ไม่อาจฉันไม่ออกกล้องหรอก
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยหัว
ไม่อาจฉันไม่ออกกล้องหรอก ไม่อาจฉันไม่ออกกล้องหรอก
ไม่ทันละ โอ้
โอ้ย
โอ้จริงจัง ดูดี
พี่เจดอยู่ไหนล่ะ อ๋อเดียว
นี่คืออะไรอ่ะ
มันคือภาษาญี่ปุ่น
แปลดิ
นี่ไงมีภาษาญี่ปุ่นติดมาให้
ต้องเลือกใช่ไหมครับหรือว่า
อันนี้จะเป็น lunch menu ตามเวลาเฉพาะวัน weekday 11 โมงถึง 4 โมง
เดี๋ยวมีไมค์สอง
โอ้ นี่คือแหวน อันนี้คือMG Mastermind อันนี้
มึงใครมาได้ไง
อีดอกเกด
สามเลยค่ะสี่
สี่ครับ สี่
ปรากฏว่ามา
หิวอ่ะ
จานละ10 ชิ้นหน้าสั่นเลยนะ
หิว
กินวัวได้ห้าตัว
มันมีแค่สี่
อันนี้
ขา
ใครคือ
อันนี้คือมาสอง
อันนี้
สองเซตหรอหรือว่า
อันนี้คือ
มา
เอาละครับ เริ่มยืนแล้วครับ
เอานี่ไง
เริ่ม
สองสองมั้งอ๋อสองสองใช่ปะ
เราไปทุกที่เราต้อง test ไส้กรอกทุกที่
คือเจ็ดไปละ
ถ่ายกันจริงจัง ยืนทำไมอ่ะ ยืนทำไม
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
แต่งตึง
ฟังเสียงสิ
อย่างเงี้ยค่ะ
แสงสวยด้วย
นี่คือได้ค่ารีวิวกันหรือเปล่าเนี่ย ถ่ายกันแล้วอย่างก็ได้ค่ารีวิว อร่อยไหมคะ
ไม่อ่านฉันไม่ออกกล้องหรอก
ดูหน้าคุณแม่ คุณแม่ไม่พูดไม่จาเลยอ่ะเอาจริง
ไม่กลัวกินจนเบิร์นไม่ทันเลยนะ
น่าอร่อยนะ
ถ่ายให้คนไม่ได้มาหน่อย
ยอบหรอ
ถ่ายให้พี่ออฟหน่อย
ยอบ
นางอยากนางบอกอยากมากินด้วย
มาก
ยูพลาด
ไส้กรอกอร่อย
ไส้กรอกร้านงาน
สรุปไส้กรอกอร่อย
ไส้กรอกอร่อย
สรุปในร้านเนี้ย
ขอบคุณครับ
ที่เราพอดีได้แล้ว
อันนี้อันนึง
ได้
ได้
อายำ อันนี้ อะไรนะ
ลิ้น
ไม่ได้ ไม่ได้นะ ลิ้น
โอ้ย จ่ายเอฟเฟกต์ไง
ใส่เอฟเฟกต์ให้ ไม่ต้องไปใส่
เอาเข้า
คนก่อน
อืม
เหนียวเหนียวอ่ะ มันต้องคนก่อน
อ้วนลิ้นต้องอร่อย
อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยไหม
นี่คุยกับกล้องหรือคุยกับเพื่อน
งงงงละ
เล่นเป็นนี่หว่า เล่นเป็นนี่หว่า
S&P เนี่ยก่อนซื้อกลับบ้านมาต้องเอาไปเล่น
เขาเคยเอามือจับอ่ะมือพองเลย
จิกมือ
จริง รักกูจังอะรักมาก
何
มีการตัดกำลัง เอาออกมา อร่อย คุ้มด้วย เช็คบิลออกมา 5,000 5477 ทั้งหมด หาร 7 คนตกคนละประมาณ 780 กว่าบาท 82 บาท คุ้มมาก
ก็สำหรับร้านนี้นะคะ Niku Sho ตั้งอยู่ในซอย Sukhumvit 31 นะคะ เป็นร้าน เนื้อย่างแบบญี่ปุ่น ก็เนี่ยค่ะตามเมนูเลยก็คือราคาไม่แพงเลยนะ ถือว่ารับได้ในคุณภาพเนื้อที่เขาให้มา แล้วก็อร่อยด้วยน้ำจิ้มหรือว่า เมนูอื่นๆต่างๆนะคะ ก็คือดีอ่ะดีมากเลยดูเนื้อสิก็คือแบบหินอ่อน คือตอนนี้ร้านนี้กลายเป็นร้านประจำของแก๊งป้ายไปแล้วอะค่ะ ที่แนะนำเลยก็คือเนื้อลิ้นนี่ ดีงามมากจริงๆทุกคน แล้วที่จอดรถเขาก็มีให้ด้านหลังร้านเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่อง Faii Feung Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ